วันนี้ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะทำอาหารง่ายๆกินเนาะ มื้อเย็นเนาะ นี่บะหมี่ลวก บะหมี่ลวก ลวกเสร็จแล้ว เดี๋ยวกินกับปลาแซลมอน แดดเดียวทอดกรอบ นี่กำลังเข้าหม้ออบไอร้อนอยู่เนาะ อันนี้บะหมี่เราลวกได้ที่แล้ว ไม่ต้องมีน้ำมันเจียวหอมหรืออะไรทั้งสิ้น เพราะว่าไอ้ท้องปลาแซลมอนน่ะ มันมันอยู่แล้วล่ะ เนาะ นี่ ใส่ลงไป กินกับผักดองเกาหลี ก็มีซูกินี่ดองไว้เมื่อคืน แล้วก็หัวไชเท้าดอง สองอัน นี่เนาะ กินง่ายๆ กินง่ายๆ เนี่ยดู อันนี้คือหัวไชเท้าดอง อันนี้คือซูกินี่ดองที่เราทำไว้เมื่อคืนนี้ เนี่ย เห็นไหม วิธีทำก็อยู่ในนั้นละ เดี๋ยวเรามาใส่ปลาเราอบอยู่ เสร็จแล้ว ดูสิ อบเสร็จยัง หอมยัง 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 ปลาเรา หอมยังจ๊ะ นี่ไง ท้องปลาแซลมอน กรอบ ใส่พริกไทยดำ แล้วก็ลูกผักชี ใส่เกลือเกลือนิดหน่อย แล้วไปตากแดดเดียว แล้วก็มาอบเนาะ มา เรามาทำ แล้วก็มาโรยหน้าใส่ไอ้นี่กัน โรยหน้าเลย ถ้าเรากลัวว่ามันจะจืดใช่ไหม เราก็จะมีไอ้เนี่ย ซีอิ๊วที่สำหรับใส่หมี่เย็นน่ะ ของญี่ปุ่นน่ะ ใส่ลงไปหน่อย โรยลงไปในบะหมี่หน่อยหนึ่งนะ อุ้ย มันจะไม่เค็มหรอก จะอร่อย ใส่ไปหน่อย อันนี้เราก็จะมาแบ่งไอ้ปลาแซลมอนนี่ ใส่ช้อน กรอบมากเลย เห็นไหม กรอบทีเดียวเจียว ทำอะไรง่ายๆ มันก็ง่าย กินอะไรก็ตาม อย่าไปกินยากๆ กินยากแล้วหนึ่งแพง สองไม่อร่อย <laughs> เป็นลีลาทำมากไม่อร่อย เนี่ยมันจะกรอบ กินได้หมดเลย ท้องปลาแซลมอน ซื้อมาจากไอ้ในบิ๊กซีอะก็ขายอยู่ เป็นแพ็ค แพ็คละ 90 บาท มันจะมีเนื้อเยอะ เนื้อเยอะกว่า ก็ธรรมดา ถ้าเราเบื่อเนื้อนะวงเล็บนะ ถ้าใครจะกินเนื้อก็กินไปเราก็ไม่ได้ว่าอะไรกันเนาะมา เดี๋ยวเราก็จะมาใส่ซุกินี่ พอเรายำไว้เมื่อคืนตอนตี 4มาเช้าเรากินกับไข่เจียวแล้วเนี่ยมายังกรอบอยู่เลย ประกันความกรอบให้เลย เราก็มาใส่ข้างๆมัน ไม่รู้หรอกว่า บะหมี่ชามเนี้ยรส สัญชาติใด มันมีหลายสัญชาติเกิน ถามมันปัก อันนี้ก็หัวไชเท้า ใช้สูตรเดียวกันดอง เนี่ยอย่าเคี้ยวให้ดูมันจะกรอบ ยังกรอบเลยแล้วอร่อย อร่อยมาก กินกับบะหมี่ง่ายๆไข่เคยอะไรหรอก มันไข่มากแล้วเพราะเมื่อเช้าเรากินไข่ไปแล้วไง มา วันนี้เราก็จะกินอันนี้แทน เย็นมื้อเย็นเบาๆสลับกันมั่ง ทำอะไรให้มัน เนาะ กินแล้วมันสดชื่นมันก็คือสดชื่นนั่นแหละ มาได้สองชามมา นี่ค่ะเราก็จะได้บะหมี่ ไม่ทราบสัญชาติค่ะ ปนไปหมดค่ะ เดี๋ยวเราจะกินไอ้นี่ให้ดูนะ หล่นไปเลยหล่นไปที่พื้นตรงนี้ไม่เป็นไรนี่ กรอบมากเลย เคี้ยวได้หมดเลย อร่อยมากค่ะลองทำดูนะลองทำดูลองทำดู แล้วก็กินกับ ยำซุกินี่ แล้วก็ หัวไชเท้ายำ ยำแบบเกาหลี บะหมี่อร่อยมากค่ะ มันจะหอมไอ้ ซีอิ๊วนี่ด้วยไงเนี่ย ที่คนแม่ ที่เราโรยใส่ไว้ใน เขาเรียกอะไร บะหมี่เย็นอะ เราจะโรยงาเพิ่มก็ได้นะแต่เราขี้เกียจแล้วเพราะเมื่อเช้าเราทำไปเยอะละกินเยอะละ นี่ค่ะได้สองชามบะหมี่ สองห่อ เนี่ยมื้อเย็น เราก็ได้มื้อเย็นสุดวิเศษ หน้าตาดีดี นานาชาตินะจ๊ะ <laughs> อาหารนานาชาติจริงๆเพราะไม่มีสัญชาติค่ะ